สวัสดีครับ ผมชื่อพลัฏฐ์ สินไชยนะครับ ชื่อเล่นชื่อเตอร์นะครับ MH10 นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ คณะ MBA นะครับ ตั้งแต่เด็กจนโตมาผมเป็นนักกีฬามาตลอดครับ เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลครับ เป็นนักกีฬาทุนของมหาวิทยาลัยครับ แล้วก็นักกีฬาโรงเรียนด้วยครับทำให้ผมมีร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็ทำให้ผมมีโอกาสได้มาถึงจุดตรงนี้ได้ครับ ผมคิดว่า มันสุดยอดมากครับ ผมคิดว่าโครงการนี้มันให้มากกว่าคำว่าลูกผู้ชาย แล้วก็ผู้ชายครับพอมันให้คำว่าสุภาพบุรุษครับ มันทำให้สอนให้ผม ทำให้เรามีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น อยู่ในสังคม การให้เกียรติผู้อื่นครับ แล้วก็การมีกาลเทศะครับผมว่าโครงการนี้จะทำให้ทุกคนเป็นสุภาพบุรุษได้ครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดในร่างกายนะครับ ผมชอบหน้าอกครับ เพราะผมเริ่มมาเล่นฟิตเนสได้ประมาณ4 เดือนครับตั้งแต่เข้า Men's Health ครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าหน้าอกผมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ และที่สำคัญกระดิกได้ด้วยนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะครับ มาออกกำลังกายนะครับ สดชื่นนะครับ มาออกกำลังกายเยอะๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะครับ มาช่วยกันโหวตพวกผมนะครับ 10 คนสุดท้ายนะครับ ที่ www.mhthailand.com นะครับ /mhgc2013 นะครับ ผมเตอร์ MH10 นะครับ ขอบคุณมากครับ